การบริหารส่วนตำบลบ่อวินนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูกองตลาดที่ ที่เรียกติดปากกันนะครับ
วงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในที่งานส่งเสริม พัฒนาสตรีในตำบล เพื่อนำไปสู่ความเข้มแข็งของครอบครัวและสังคม
สาวนิชนันท์ ภักดีแก้วผู้อำนวยการกองกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
สืบต่อไป จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรีประจำปีงบประมาณของสตรีให้เป็นที่ยอมรับต่อสังคม โดยการให้มีสตรีมีบทบาทมีส่วนร่วมเป็นแกนโครงการจำนวน หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วย สตรีในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน
ท่านรองบรรพตอุดมศักดิ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินท่านรองเกษมกิจหนุนนพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อ ท่านรองบรรพตอุดมศักดิ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินท่านรองเกษมกิจหนุนนพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานนะครับในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรีนะครับ
นี้เขาอบรมเรื่องอะไร ยังไม่รู้ เอ่ออาจารย์ไข่มุกนะคะหลักวิวัฒนา
หวัดใหญ่ ไม่ต้องไม่ต้องผู้สูงอายุหรอกทั้งหมดเลยนะครับถามว่าทำไมถึงพูดถึงเรื่องราว